สิ้นนะบานนี้ได้กินบ่เนาะ จะว่าเราสิให้เฮาบ่
ให้
บ่เสือดอกเพราะว่าเราบ่ให้เอาโอ้เราให้ไปเอาเราได้ล่ะ ไปแม่
อีหลีบ่
ฮะ สิกินสุแลนโพดเห็นว่ากันได <laughs> ปลาก็กินสิเอาเด็กๆจังกิน <laughs> อดีตรักมักสาวครูครับผม ฟังเสียงสายลมตอง จากหิมของแถวทง ปง มัดกาไว้แล้วยังหน้าน้อยคอยปักเสา ยับขึ้นมากินข้าวเศร้ามีแหงเบิ่งจักหน่อย นั่งคิดไปลอยลอย เห็น อดีตผู้ข้าสิเป็นบ้าย้อนมากู เขาคือควายบักตูหน้าต่ำนอกเครื่องดำ หานประจำคือไทยนาคนพ้นเก่าเห็น ใจทวิตนางนอง คือสิบาสมปองเด้อโตน้องน้องกับพี่ เด้อแม่พิมพ์คนดีพี่เช้าหน้าตำต้อย บ่คอยได้ แม่นหอมเฮียงโอ้ ยโอ้ยสาวคู่ นอนเบิร์ดละบ่พี่น้องทั้งบ้านนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับที่แฟนเพจนะครับขวัญใจง่วแม่สาวนะครับให้มีความสุขพี่น้องสุขคนแล้วกันครับผม พ่อพิษบอกถืออยู่ไผ่กันได้นอนบ่พ่อ <laughs> มาหยอดน้ำเพิ่งกว่าแต่มวน เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาอาฉันนอนหน้าบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู จังหดสู่เศร้าหวงเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปหน้ามันน่าเศร้าทางเดินเรานับปัญหาต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาเหลียใจลา ใจลาเห็นน้องจบคู่มาน้ำตาไอ้ไหลยาวคิดเห็นข้าวแต่กี้เอาเล่นห่วมกัน โตไอ้นั่นเฮียนอยู่ป.3ส่วนว่าคู่คนงามอยู่ป.2เด้นองสองเอาเอาน้ำกันคักแน่ กันคักแท้ความมันลั่นความที่น้ำท่วมทองยังขี่หลังใจบัดไปได้ปริญญาสร้างลืมนางนอง นั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบตรงไป ไม่อยากโทษคุณวาสนาเอามันอีกาส่วนน้องยาหงทอง มองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปป่านกันแดไปหน้าแบกแหลงน้ำตามเคยอกเฮาเอ้ยอย่าไปหวังเขาเลยเขามันใช่ไรค่ะโอ้อีกาตำต้อยบ่ค่อยได้กู เลาะเลียบส่งไปตามท้องหากินใจตาวิ่งสาวคู่ที่สำไหนนอนี่ ดำคีรีเจ้านาคือพี่ไอ้คิดเห็นแต่กี้ยังมีน้องอยู่นำคิดอำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่บ่ลืมนางน้องสองเฮาเว้าน้ำกันอ้อมอ้อมปิ้งกระป๋อมคนแง่อยู่คนแต่เลาะเพียง นกอีเอียงเคียงผู้จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเลือน ผมเฮือนเพื่อนชวนเดินเตะมาข้างหลายเบผู้สวยเก๋จังเลย นุ่มเจ้าหน้าได้แต่มองเฉยๆใจคิดที่อาจร่วมเคยไม่กล้าเอิดอาจาเจ้านาอย่างเราเฝ้าแอบคนรับคือเจ็บแสบไม่ได้แนบเพียงกายหัวใจคงได้แต่มันไม้เห็นผู้เดินกายไปสอนนักเรียน เรียนหลายเมื่ออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแนวหักบอกกล้าเว้าเท่านั้นตำสกุล ใจว่าอุ่นแจ่มสกุลมองหาวาสนาเจ้านา สิสัมพอ น้องเพียงนี้
อ้ายจนทนได้บอพระเอกนิวมุกดาครับ
เอาอีกแล้วทีลองใช้กันตัวคนละครึ่ง
เอาสั้นดิ
อาจจะลองเพลงอย่าง เสียหาเงินไปหลายๆเลยผู้สาวสองคนนั่น กำลังไปนั่งเอาแมวมาใหม่เงินเขา
บอแมน เพิ่นไปนำหมูมา
เอาดิ
ขอถามเจ้าเรื่องหากเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรค ของความหักที่ต้องให้รอ หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอที่ได้ไหมนาง
บนเส้นทางความจนวุ่นวาย เธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไหมหนอ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อหากเจ้ารอสิขอสู้เพื่อนางไป
ทางเดินความหนีของถามอยาก ทางชีวิตไอ้บนิ่งสิสูงขึ้นมาต่ำลงไหลห้อยคงแต่ขอบอนทางตันแรงใจฉันคือเธอที่ฝ่าฟันดันดิน ยุงหรือหินบินตอมพร้อมสีไลคันและแม่นเจ้ารับใดสิขวดไงคนต่อเจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยที่เธอคอยเคียงขวัญเหนื่อยกับพันหายสิ้น
มินว่าเฮาจนเจ้าดนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนเว้าแฟนเจ้าต่อยตาม
ป้อนไปน้ำเด้อ
ขันเจ้าบ่พร้อมไอ้สิยอมลำบากตากตาม เหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจ
ของอายอยากพูดเอหัวใจจะทนได้หรือบ่คันแม่นเจ้าบ่ท้อพี่ยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบางแอวว่าความทุกข์สุขอยู่ในหัว
ปวดเอวยัง
เจ้ารับไป พี่ชายพร้อม
ทักทายผู้สาวสักหน่อยนะฮะกันแล้วกันครับผมมาร่วมสนุกกันได้นะครับผม เต้นฟรีครับผมแต่ถ้ากินนะเสียเงินนะฮะ
ใส่ผู้สาวสมหน่อย
อันนี้3-4 คนเนี่ย
ไม่สิเอิญแต่ผู้สาวสมหน่อยแท้
ผู้สาวสักแรกก็เอิญนึกกันแหละ
เออ